สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แซ็ค ดันโล วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวไปกราบพระหลวงพ่อพระใหญ่นะครับ ของจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นวัดชื่อดัง เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศสวยๆ ขี่เวฟร้อยสิบไปนะครับวันนี้ เวฟร้อยสิบ โอเคครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เดี๋ยวจะพยายามเก็บบรรยากาศสวยๆให้ชมนะครับ
โทรศัพท์มันเสียงล่ม มันเว้าบ่ได้แล้วมันต้องมากล้องอะไรตัว กล้องโทรศัพท์เสียงล่มดังเลยเหรอ กดไหม
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดโพธารามหลวงพ่อพระใหญ่ เนี่ยครับ วัดวัดอยู่ทางหลัง หลังนะครับ ฝนก็จะตก โอ้ยสภาพอากาศมาถูกวันไหมนี่ครับ ยังไงก็ขอไปปล่อยปลาก่อนนะครับ ไปปลาแม่น้ำโขง เนี่ยครับ อู้ลมแรงมาก เออ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจุดปล่อยปลา เป็นแม่น้ำโขง โอ้ น้ำโขงน่ากลัวมากนะครับ ทุกคน ลมแรงมาก ดูครับประเทศลาว
พามาดูเรือโบราณนะครับ เรือโบราณ ซากเรือโบราณนะครับ เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ วัดใหญ่มาก ฝนก็จะตก โอ้ยฝนจะมาแล้ว ซากเรือเก่าเรือโบราณ บรรยากาศภายในวัด ฝนจะมาแล้ว ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ มาผิดวันแล้ว เนี่ยนะครับโบสถ์สวยมาก โบสถ์หลวงพ่อพระใหญ่ วัดโพธาราม โอ้ฝนตกแรงมากนะครับเพื่อนๆ ยังไงผมก็คงต้องหลบฝนก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนฝนตกแล้วครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ